คนทั้งประเทศมองออกกันหมดแล้ว ตั้งแต่วันแรกที่ออกรายการพี่กรรชัย จนถึงวันนี้สิ่งที่คุณพูดมันไม่มีความจริงเลยสักครั้งเดียว นางแซนอยากถามแตงโมว่าคุณรู้สึกอย่างไรที่เห็นเพื่อนเป็นแบบนี้ ถ้าคนที่มีจิตสำนึกที่ดีหลงเหลืออยู่ในสมอง หรือมีความดีก่อนอยู่ กลับบ้านกันก่อนแล้วคนที่โดนเพื่อนทิ้งให้ตายกลางแม่น้ำ นางแซนอยากถามแตงโมไหมว่าแตงโมรู้สึกยังไง ถ้าเป็นเราประชาชนคงจะตอบว่า เราคิดถึงเพื่อนนะและอยากรู้ว่าเพื่อนเป็นยังไงแต่คุณกลับไม่ ถ้าต้องการความช่วยเหลืออยากให้มาบอกเรา เพราะถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดใดๆต่อเพื่อน เราไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น ไม่มีใครมาเอาผิดเราได้อยู่แล้วจริงมะ พวกคุณยิ่งพากันออกมาดิ้นยิ่งเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี เมื่อวานนี้ไฮโซปอกับนางแซนได้ให้สัมภาษณ์น้ำเสียงที่สั่นอย่างมาก และน้ำเสียงที่ดูเหมือนพยายามจะเอาชนะใจคนดู กลับยิ่งทำให้ประชาชนหลายคนตั้งคำถามมากขึ้น ความจริงที่หลายคนเฝ้ารอคอยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่น้องแตงโมตกน้ำ ยังคงถูกปิดบังภายใต้ความพยายามของกลุ่มบุคคลที่ดิ้นรนสุดกำลังเพื่อหลบเลี่ยงคำตอบที่แท้จริง หนึ่งในความพยายามของคุณปอคือการทำตัวใกล้ชิดกับคุณแม่ของน้องแตงโมมาก ซึ่งหลายฝ่ายมองว่าเป็นความพยายามที่จะสร้างภาพลักษณ์และเบี่ยงเบนประเด็น เพื่อลดแรงกดดันที่คุณแม่อาจมีต่อคดีนี้อย่างไรก็ตาม นางแซนกลับมีท่าทีที่กว่าทุกคน การเสียชีวิตของน้องแตงโมได้สร้างแรงสะเทือนใจต่อคนในสังคม การรื้อคดีใหม่ที่หลายฝ่ายสนับสนุน จึงถือเป็นความพยายามที่จะคืนความยุติธรรมให้กับชีวิตที่ถูกพรากไป เมื่อวานนี้ทีมของอาจารย์ปานเทพ และคุณอัจฉริยะได้ร่วมกันจำลองเหตุการณ์ตกเรืออีกครั้งที่แม่น้ำ ซึ่งเป็นการทุ่มเทเพื่อแสดงให้เห็นถึงข้อพิรุธที่ชัดเจนขึ้น ประชาชนที่ติดตามข่าวต่างชื่นชมในความกล้าหาญและการทำงานที่รอบคอบของทีมงานชุดนี้ เพราะสิ่งที่พวกเขาพยายามทำไม่ได้เป็นเพียงแค่การแสดงหลักฐาน แต่ยังเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความไม่โปร่งใสที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้น การให้สัมภาษณ์ครั้งนี้กลับทำให้เกิดคำถามมากมายเช่น คำพูดของคุณปอที่เคยกล่าวว่า ไม่มีใครเห็นตอนน้องแตงโมตกเรือแต่นางแซนกลับบอกว่าเห็น แล้วทำไมถึงไม่มีการแจ้งเตือน หรือพยายามช่วยเหลือทันที การที่เพื่อนในเรือไม่ได้ช่วยเหลือในทันทีเป็นจุดที่ประชาชนไม่สามารถยอมรับได้ และยิ่งมีการกล่าวถึงการที่เรือไปหยุดที่แถววัดค้างคาวเป็นเวลา นานก็ยิ่งเพิ่มข้อสงสัยเข้าไปอีก รอยแผลที่ข้อเท้าของน้องแตงโมกลายเป็นจุดสนใจอีกครั้ง หลายคนสงสัยว่ามันเกิดขึ้นก่อนหรือหลังจากเธอเสียชีวิต ข้อเท็จจริงที่ยังไม่ได้รับการชี้แจงชัดเจนนี้ กลับกลายเป็นคำถามสำคัญที่ส่งผลต่อความน่าเชื่อถือของการสืบสวนคดี การทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในคดีนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ประชาชนบางกลุ่มถึงกับเปรียบเทียบว่าเป็นเรื่องที่น่าอับอายที่สุดในวงการสืบสวน เพราะแทนที่จะได้รับคำตอบที่ชัดเจนกลับกลายเป็นว่าเรื่องราวยิ่งสับสน และเต็มไปด้วยความไม่ชัดเจน แม้เวลาจะผ่านไปแต่ประชาชนยังคงเฝ้ารอให้ความยุติธรรมปรากฏ คดีของน้องแตงโมกลายเป็นบทพิสูจน์ถึงระบบยุติธรรมของประเทศ หลายฝ่ายเรียกร้องให้มีการรื้อใหม่ และแสดงให้เห็นถึงความโปร่งใสที่แท้จริง เพราะนี่คือสิ่งที่ประชาชนสนดมควรได้รับ หนึ่งในข้อสงสัยที่ได้รับการพูดถึงมากที่สุดคือสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของมนุษย์ หากน้องแตงโมตกน้ำจริงทำไมเธอถึงไม่ถอดรองเท้า หรือโค้ทออกเพื่อเอาตัวรอด การที่เสื้อผ้าของเธอยังคงอยู่ในสภาพเดิมในขณะที่พบศพ ก็เป็นอีกหนึ่งข้อพิรุธที่ยังไม่มีคำตอบที่น่าพอใจ แม้เวลาจะผ่านไปนานความจริงที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ยังคงผูกพันกับความสงสัย และคำถามที่ไม่ได้รับการไขกระจ่าง หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าอาจมีแรงกดดันที่มองไม่เห็นเบื้องหลังการสืบสวน หลายฝ่ายยังคงเชื่อว่าความจริงในคดีนี้จะต้องเปิดเผยในที่สุดแม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย เสียงเรียกร้องจากประชาชนยังคงดังอย่างต่อเนื่องหลายคนขอชื่นชม ผู้ที่กล้าออกมาต่อสู้เพื่อความยุติธรรม แม้จะต้องเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลคดีของน้องแตงโมไม่ใช่เพียงแค่การแสวงหาความจริง เราไม่อาจปฏิเสธได้ว่าความรักและแรงกตัญญูที่ประชาชนมีต่อน้องแตงโม จะยังคงเป็นแรงผลักดันให้การสืบสวนดำเนินต่อไปจนกว่าความจริงจะปรากฏ และความเท่าเทียมในกระบวนการยุติธรรม กรณีคดีแตงโมกลายเป็นประเด็นความไม่ไว้วางใจของประชาชนต่อระบบกฎหมายของประเทศ เหตุการณ์นี้เผยให้เห็นถึงความไม่เท่าเทียมในการปฏิบัติต่อผู้ต้องสงสัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเปรียบเทียบการดำเนินคดีระหว่างคนรวยและคนจน ความคลางแคลงใจในกระบวนการยุติธรรม หากแม้แต่กรณีที่ได้รับความสนใจจากสื่อและสังคมอย่างล้นหลาม ยังไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนได้ แล้วคดีของคนธรรมดาที่ไม่มีอิทธิพล หรือทรัพยากร จะได้รับความยุติธรรมได้อย่างไร คดีแตงโมไม่ใช่เพียงแค่คดีอาชญากรรมธรรมดาแต่กลายเป็นกรณีศึกษาที่ชี้ให้เห็นถึงความบกพร่อง ของกระบวนการยุติธรรมที่ยังคงต้องการการปรับปรุงอย่างเร่งด่วน สิ่งที่น่าตกใจคือการที่ประชาชนและภาคเอกชนต้องออกมาสืบค้นความจริงด้วยตนเอง ตั้งแต่การวิเคราะห์หลักฐานการจำลองเหตุการณ์ไปจนถึงการตั้งข้อสงสัย ในข้อเท็จจริงที่ถูกนำเสนอโดยเจ้าหน้าที่ ความพยายามเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่ความหวังในการคืนความยุติธรรมให้กับน้องแตงโม แต่ยังเป็นการสะท้อนถึงความไม่ไว้วางใจที่มีต่อกระบวนการยุติธรรม เหตุการณ์แตงโมตกเรือดูเหมือนจะเต็มไปด้วยพิรุธมากมาย ที่ไม่สามารถอธิบายได้ง่ายๆ เช่นการลบภาพในโทรศัพท์มือถือของแตงโมการแก้ไขคำให้การและการไม่ยึดอุปกรณ์หรือเรือในทันทีที่เกิดเหตุ ทำให้ประชาชนตั้งคำถามว่าการกระทำเหล่านี้เกิดขึ้น เพื่อลบหลักฐานที่อาจชี้ถึงการกระทำผิดหรือไม่ ในขณะเดียวกันยังมีคำถามเกี่ยวกับการที่เรือไปหยุดอยู่ในจุดที่ไม่สมเหตุสมผล และระยะเวลาที่ใช้ก่อนที่จะแจ้งเหตุต่อเจ้าหน้าที่ ความล่าช้าดังกล่าวทำให้เกิดข้อสงสัยว่านี่เป็นการจัดการสถานการณ์เพื่อปกปิดความจริงหรือไม่ การที่ผู้เกี่ยวข้องให้การขัดแย้งกันเองยิ่งทำให้ ความน่าเชื่อถือของพวกเขาลดลง แม้ว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้อาจสามารถหลบเลี่ยงกฎหมายได้ แต่ความเชื่อในกฎแห่งกรรมยังคงเป็นที่ยึดมั่นของคนไทยจำนวนมาก ความผิดที่ได้กระทำไว้จะตามมาหลอกหลอนผู้กระทำผิดในช่วงวาระสุดท้ายของชีวิต หลายคนเชื่อว่าความชั่วที่กระทำจะไม่สามารถซ่อนเร้นได้ตลอดไป น้องแตงโมเป็นนางเอกที่ครองใจคนไทย ด้วยบุคลิกที่เป็นกันเองและความสามารถทางการแสดง ความตายของเธอจึงไม่ใช่เพียงแค่การสูญเสีย แต่ยังเป็นแรงผลักดันให้ประชาชนลุกขึ้นมาสืบค้นความจริง เพื่อให้เธอได้รับความยุติธรรมที่เธอสมควรได้รับ หากกฎหมายไม่สามารถเอาผิดผู้กระทำผิดได้อย่างแท้จริง ประชาชนจะยังสามารถพึ่งพากระบวนการยุติธรรมได้หรือไม่ กฎหมายควรเป็นเครื่องมือในการรักษาความยุติธรรม ไม่ใช่เพียงแค่ตัวอักษรในเอกสาร การทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจในกรณีนี้โปร่งใสเพียงพอหรือไม่ หากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับญาติพี่น้องของผู้ปฏิบัติหน้าที่เอง พวกเขาจะพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้หรือไม่ การปกปิดหรือบิดเบือนความจริงไม่เพียงแต่ส่งผลต่อชื่อเสียงขององค์กร แต่ยังบั่นทอนความเชื่อมั่นของประชาชนในกระบวนการยุติธรรม การที่เจ้าหน้า หาที่ตำรวจไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนในหลายประเด็นเช่น การไม่ตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของทุกคนที่อยู่ในเรือการไม่ยึดเรือเพื่อตรวจสอบในทันที หรือการไม่เก็บหลักฐานในพื้นที่เกิดเหตุอย่างเหมาะสม ทำให้หลายคนมองว่านี่เป็นความบกพร่องที่ไม่น่าให้อภัย การไม่ยึดโทรศัพท์มือถือของทุกคนในเหตุการณ์ หรือการปล่อยให้หลักฐานสำคัญถูกลบหรือทำลาย ทำให้หลายฝ่ายสงสัยในความโปร่งใสของการสืบสวนหลักฐานที่หายไปอาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขคดี และการไม่ปกป้องหลักฐานดังกล่าวย่อมสร้างความคลางแคลงใจให้กับประชาชน นอกจากนี้หลักฐานสำคัญเช่นการบันทึกภาพจากกล้องวงจรปิดที่อาจแสดงให้เห็นถึงการกระทำที่ผิดปกติในเรือ ก็ไม่ได้ถูกนำเสนออย่างชัดเจนหลายคนเชื่อว่า หากมีการเปิดเผยหลักฐานทั้งหมดความจริงจะปรากฏอย่างไม่ต้องสงสัย หากกฎหมายไม่สามารถปกป้องคนที่ไม่มีอำนาจหรือทรัพยากร จะมีความหมายอะไรที่ประชาชนจะเคารพและเชื่อมั่นในระบบนี้ คดีแตงโมกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเรียกร้องให้มีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมในประเทศไทย เพื่อให้ความยุติธรรมไม่ใช่เรื่องของชนชั้น หรือสถานะทางสังคม ประชาชนยังคงหวังว่าความจริงในคดีแตงโมจะได้รับการเปิดเผย การค้น หาความจริงในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการต่อสู้เพื่อชีวิตของน้องแตงโม แต่ยังเป็นการต่อสู้เพื่อศรัทธาและความหวังในระบบยุติธรรมของประเทศ ขอให้ความจริงปรากฏและคนผิดได้รับโทษอย่างสมควร เพื่อคืนความยุติธรรมให้กับผู้ที่จากไปและสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนอีกครั้ง การที่คนธรรมดาต้องลุกขึ้นมาสืบสวนความจริงด้วยตัวเอง อาจเป็นสัญญาณสำคัญว่าประชาชนเริ่มหมดศรัทธาในกระบวนการยุติธรรม การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทุกคนในระบบตระหนักถึงความสำคัญของความซื่อสัตย์